สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แพรวพราวแสงทอง เธอเหมาะกับชุดสีขาวมากๆเลยท่านผู้ชม เหมาะกับชุดสีขาวสีครีมนะครับ จริงๆแพรวพราวเนี่ยใส่อะไรก็สวยนะ วันนี้ใส่เสื้อสีขาวครีม อ่าถ่ายแบบซะเลยนะครับ แล้วก็ได้โพสต์ล่าสุดนะฮะว่าไม่มีอะไรคือเรื่องล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลวคือการเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นคำคมที่ดีมากๆนะฮะ ด้านพ่อน้องสันก็เข้ามาเลยนะครับว่าความล้มเหลวคือหนทางแห่งความสำเร็จ ถ้าเราปฏิเสธความล้มเหลวแสดงว่าเราก็ปฏิเสธความสำเร็จเช่นกัน เป็นกำลังใจให้นะครับแอดดิวจะบอกเลยนะฮะว่าใครที่กำลังล้มเหลวอยู่เนี่ย บอกเลยว่าคุณกำลังโชคดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเจอความล้มเหลวเนี่ย ความล้มเหลวเนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดแรงกดดันนะฮะ คุณจะรู้สึกเครียด รู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว และสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ จะต้องดิ้นรนเพื่อทำให้ตัวเองอยู่รอดยังไงฮะ บางคนใช้แรงกดดันเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน ผลักดันให้ตัวเองลุกขึ้นสู้ สู้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ทำให้สำเร็จ แล้วพอทำสำเร็จนะครับ คุณก็ต้องขอบคุณว่าคุณผ่านจุดนี้มาได้เพราะตัวคุณเองล้วนๆ นั่นก็คือความอดทน ความอดกลั้นนะฮะ เนี่ยแหละคือหลักแห่งความสำเร็จนะครับ ความล้มเหลวเขาถึงบอกไงคือหนทางแห่งความสำเร็จนะครับ เหมือนเราจะไปคว้าธงอ่ะ เราปักธงไว้บนกลางภูเขา ภูเขาจะเป็นลักษณะสูงใช่ไหมครับ เออ ภูเขาอยู่บนจุดสุดยอดจุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆไต่ค่อยๆขึ้นไปเอา ระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคนะครับ มันคือความยากลำบากนะ สุดท้ายไม่ได้มีอะไรมาง่ายๆ ต้องแลกมากับความพยายามนะ ซันวงศธรเนี่ยก็เข้ามาก่อกวนอีกแล้ว เจ้าสัน <laughs> เจ้าสันก่อกวนไม่หยุดเลยช่วงนี้นะฮะ เจ้าสันบอกโพสต์ไม่หยุดเลยนะหนู <laughs> นะครับ แล้วเราก็ขับป้านะ อืมขับป้านะ ทางด้านพ่อน้องซันพ่อธนาธรนะครับได้กล่าวความเห็นว่าความล้มเหลวคือหนทางแห่งความสำเร็จถ้าเราปฏิเสธความล้มเหลวแสดงว่าเราปฏิเสธความสำเร็จเช่นกันเป็นกำลังใจให้ครับอ่าขอบคุณครับพ่อนะครับทางแพรวพราวก็บอกเนาะขอบคุณ พ่อมากๆอ่า หลายคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับคุณปอบอกว่าว้าวลุคนี้ดูเป็นเศรษฐีนี่ไฮโซมากๆครับนะฮะ ดูเป็นเศรษฐีนี่ไฮโซมากๆดูสวยครับดูแพงดูมีคลาสดูแล้วเหมือนคุณหญิงคุณนายท่านผู้ชมว่ายังไงครับ เหมือนคุณหญิงคุณนายหรือเปล่าลุคนี้ชุดสีขาวกระโปรงแบบนี้นะฮะเหมือนไหมฮะ แล้วยิ่งแบบถ่ายแบบแบบสไตล์หน้าเชิดนะฮะแพรวพราวเป็นคนที่มีอ่าเขาเรียกว่าไงโงเห้ง โงเห้งในเรื่องของลักษณะใบหน้านะครับตอนมาอยู่ อ่า กับน้องซันเนี่ย อ่าน้องซันมาอยู่เนาะเออมาอยู่กับแพรวพราวเออประมาณนี้ก็คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับช่วงที่เขาอยู่กับน้องซันอ่าแบบนี้ดีกว่า เขาดูดีขึ้นเยอะมากๆอย่างที่บอกไปเนาะออร่า ออใจคือกระจัดกระจายเลยนะครับเสิร์ฟแบบไม่มีกั๊กเสิร์ฟแบบช่ำๆจัดเต็มทุกโปรโมชั่นนะฮะ สุดยอดมากๆเลยนะครับคือแบบโอ้โหผิวขาวนวลนะฮะใส่ชุดสีขาวเหมือนคุณนายทาเล็บแดงนะลุคนี้เป็นลุคซอครับผมลุคซอ <laughs> ลุคซอใช่ไหมครับช่วยกันดูหน่อยเนาะใช่ไหมฮะก็คืออ่ะเป็นความ น่ารักนะครับ สมวัยสไตล์แพรวๆนะ สไตล์ผู้หญิงแกร่งนะ บางคนบอกเธอว่าแข็งแกร่งแมนแมนยิ่งกว่าผู้ชายเพราะสองบ่าของเธอต้องแบกรับปัญหาของคนในบ้านและองค์กรรวมทั้งของตัวเธอเอง ไว้ทั้งหมดเลยเพื่อสร้างพลังกายพลังใจอันมหาศาลที่ก้าวข้ามผ่าน คือถ้าผ่านช่วงนั้นมาได้ก็ถือว่าเก่ง กำลังใจเธอคือแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทุกคน ที่เป็นแฟนคลับคือน่ารักนะครับให้กำลังใจเธอสารพัดสารเพนะ ใดๆคือทุกคนโฟกัสไปที่ความสวยความฉ่ำของแม่นะฮะความฉ่ำของตัวแม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ที่ปังมากๆในเรื่องของ อ่างานในเรื่องของ การใส่เสื้อผ้านะครับเขาเรียกว่าเป็น เอเซสซอรี่สวมใส่ เครื่องประดับประดาจัดเต็มนะครับประ ทินโฉมออกมาให้ดูเป็นนางพญา ดูเป็นตัวแม่ที่เรียกได้ว่านี่คือ อ่าผู้คร่ำหวอดนะครับในวงการหมอลำตัวแม่ แบบฉ่ำๆนะครับ แบบ fierce fierce นะฮะนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเอาอยู่ทุกลุคทุกสไตล์นะครับ คำคมมาจัดเต็มพร้อมกับรูปถ่ายนะครับ มา แอดดิวก็จะเสิร์ฟไม่หยุดเลยนะฮะ บอกเลย <laughs> นะครับ ก็จัดมานะ จะคำคมจะกุศโลบายอย่างไร จัดมาแพรวๆแพรวๆจ๋าเดี๋ยวแอดดิวจะจัดให้นะครับ คือแบบเอาแบบฉ่ำๆเลยนะเลิศมากจ้า หลายคนก็เข้ามาแบบโอ้แต่ละคนคือชม เธอสวยจริงๆ เธอเก่งเลิศมากต้องก้าวต่อไปให้ได้นะ ทั้งฉลาดทั้งเก่งเลยในใจฉันเลยคนนี้อ่าท่านนายกคนนี้ก็อ่าปลื้มนะครับ ใครๆก็ปลื้มคนเก่งเป็นธรรมดาแหละ ไม่มีใครไม่ปลื้มคนเก่งครับ ทุกคนปลื้มคนเก่ง เพราะคนเก่งจะนำแต่สิ่งดีๆมาให้ คนเก่งคือคนที่มีพลัง คนที่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ นี่คือคนเก่งนะครับ คนที่ไม่เก่ง จะเป็นคนเก่งได้ต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนและความขยัน พอเขาทำได้เนี่ย เราก็ต้องชื่นชมเขานะ เพราะเขาเก่ง เออ คนขี้เกียจนะครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ แต่ถ้า อยากเป็นคนขยันก็ต้องเลิกขี้เกียจ อ่ะ ง่ายไปไหม <laughs> มันก็ต้องเป็นประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจเนี่ย เราก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ active ตัวเอง นะ active แล้วก็ ใส่พลังลงไปนะครับ ทำอะไรก็ต้องให้ประสบความสำเร็จโดยตั้งเป้าหมายไว้ ฉะนั้นเราก็ต้องมีเป้าหมายของเรา mark ไว้ชัดเจนเลยนะฮะ นะครับ ก็เขาถึงบอกไงว่าไม่มีอะไร คือเรื่องล้มเหลวนะ เพราะทุกความล้มเหลวคือการเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตเท่านั้นเอง ก็คือแพรวๆเขาสื่อว่า อย่าไปซีเรียสกับความล้มเหลวในชีวิต ทุกคนเกิดมาต้องเจออยู่แล้วนะ มันจะ ได้อย่างเสียอย่างหรือจะมีอะไร ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเลย มันจะพังไปหมดในชีวิต มันจะไม่ขึ้นเลยหรือไง มันจะไม่ดีเลยหรือไง มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีดีบ้างชีวิตคนเรา มันจะล้มตลอดชีวิตเลย เป็นไปได้ไงถูกไหมครับ มันก็ต้องขึ้นบ้างจังหวะชีวิตคนไง จังหวะชีวิตคนมันก็ต้องมีล้มมีลุกนะ มีขึ้นมีลง บางคนนะครับ ซื้อหวยไม่ถูก อ่ะสักวันหนึ่งเดี๋ยวกูตามทุกวัน ตามทุกอาทิตย์เดี๋ยวกูก็ถูกจนได้แหละนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับนะ บางคนก็ โอ้โห สู้เหนื่อยท้อจังเลยอะ สู้เท่าไหร่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ขายของลูกค้าน้อยทำยังไงลูกค้าเยอะอ่ะก็ค่อยเปลี่ยนแปลงหานู่นหานี่อ่ะลองลดราคาดูซิลองขายราคาถูกเอาปริมาณเยอะเข้าไว้นะหรือเราขายแพงเกินไปหรือยังไงครับนะถ้าเราลองลดราคาลงสักนิดนึงเผื่อคนจะได้เข้ามารับผู้ต่อๆกันนะดูสำรวจบริเวณแวดล้อมเป็นยังไงคนแถวนั้นนี่นินทาหรือเปล่าขี้นินทาหรือเปล่านะขี้นินทาเอาให้เขากระจายข่าวไปเลยราคากูขายราคาถูกนะเปลี่ยนแปลงตัวเองลองอ่าเขาเรียกว่าลองเทสอะไรใหม่ๆนะครับ ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นความล้มเหลวนะครับลองเปลี่ยนดูจากแวดล้อมลองเปลี่ยนดูจากความคิดนะครับลองเปลี่ยนดูจากการที่เราเนี่ยจากไม่มีพลังงานเลยลองเพิ่มพลังงานเพิ่ม energy ให้ตัวเองและก็บอกตัวเองเสมอว่ากูทำได้กูทำได้กูทำได้ แค่นั้นแหละครับชีวิตก็จะ ไม่มีอะไรยากครับเพราะเรามี energy เราเป็นคนใหม่ที่บอกเลยว่าฉันต้องไม่เหมือนเดิมฉันเก่งที่สุดฉันดีที่สุดเพราะฉันคือฉันนะครับอ่าเก็ตกันไหมครับเก็ตกันหรือยังนะฉะนั้นแพรวพราวเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงเก่งเขาก็ต้องฮึด กัดฟันลุกขึ้นสู้เพื่อลูกสองคนนะครับและกำลังใจที่ยืนอยู่ข้างๆนั่นก็คือซันวงศธรเห็นไหมฮะขนาด กล่าวโพสต์ขนาดนี้นะครับโอ้โหน้องซันก็ตามมาเลยนะฮะโพสต์ไม่หยุดเลยนะหนูเห็นไหมครับก็เขาโพสต์ให้หนูตามไงครับแล้วหนูก็ตามไม่หยุดเหมือนกันนะซันนะหนูก็ตามไม่หยุดเหมือนกันนะครับ <laughs> นะเอาโอเคก็เป็นกำลังใจให้แพรวๆเสมอนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ